สรุปผลการปฏิบัติงานราชการประจำเดือนมิถุนายน 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กศน.อำเภอบางเสาธง จัดการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ในภาคเรียนที่ 1/2564 ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ กศน.อำเภอบางเสาธง
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ Online Learning จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาเพื่อเป็นไปตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการในการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการลดการกระจายการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาโควิด-19 จึงมีการปรับเปลี่ยนการใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการนำรูปแบบออนไลน์มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักศึกษากศน.เช่น การใช้ห้องเรียน Google Classroom การใช้ LINE Live กิจกรรมปรับความรู้พื้นฐานผ่านระบบออนไลน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โครงการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน.ชาเลนจ์ ประจำปี 2564 กิจกรรมอบรมการสร้างจิตสำนึกการเป็นจิตอาสาผ่านระบบออนไลน์ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพและป้องกันโรค ณ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหมู่ 4 ตำบลบางเสาธง กิจกรรมฝึกอบรมการทำน้ำสมุนไพรต้านโควิด ณ ชุมชน 203 หมู่ 1 ตำบลบางเสาธง กิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรไทย ณ หมู่ 5 ตำบลศีรษะจระเข้น้อย กิจกรรมการทำน้ำสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ ณ หมู่ 3 ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ หลักสูตรอาชีพระยะสั้น กิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรช่างปูกระเบื้อง ณ กศน.ตำบลบางเสาธง กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวสู่การค้าออนไลน์ ณ หมู่ 9 ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ หลักสูตรพัฒนาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ กิจกรรมหลักสูตรการทำน้ำพริกจากสมุนไพรและปลาเบญจพรรณ ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ 5 ตำบลศีรษะจระเข้น้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการทำเจลแอลกอฮอล์เพื่อการป้องกันตนเอง ณ ศูนย์สำนักงานชั่วคราวอำเภอบางเสาธง กิจกรรมอบรมการดูแลตนเองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ณ กศน.ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมอบรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน ณ ชุมชน 40 ตารางวา ตำบลบางเสาธง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ หมู่ 5 ตำบลศีรษะจระเข้น้อย โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดให้ความรู้ จุลสารห้องสมุด ต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ พร้อมแจกจ่าย แบบลงนามถวายพระพรออนไลน์ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินี แบบทดสอบออนไลน์ปฐมนิเทศเรื่อง หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 แบบทดสอบออนไลน์ เรื่องความรู้ทั่วไปเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด หมุนเวียนหนังสือบ้านหนังสือชุมชน จดหมายข่าวรายวัน เรื่องเล่าจากห้องสมุดจำนวน 13 ฉบับ สำนวนผู้ดีตีนแดง ความหมายเลขบัตรประชาชนบอกอะไร ถ้าอวัยวะพูดได้ การรถไฟแห่งประเทศไทย การฟอกถ่าน 5 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับยีราฟ ยุทธการวอเตอร์ลู สาเหตุของโรคหอบหืด บอระเพ็ด ยาเสพติดที่แพร่ระบาดในประเทศไทย โคเคนกับคาเฟอีน ความดันเลือดสูง ภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้าม เรื่องข่า กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กิจกรรมจิตอาสากศน.อำเภอบางเสาธง กิจกรรมคัดแยกขยะ การขับเคลื่อนการดำเนินงานกศน.ว้าว ด้านที่ 1 Good Teacher การอบรมหลักสูตรสถาบันครุพัฒนาหลักสูตรประเมินผลการเรียนรู้ด้วยควิซ โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ แบบระบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams ประชุมประสานแผนผู้บริหารครั้งที่ 6 ประจำเดือนมิถุนายน 2564 การอบรมหลักสูตรครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ e-learning การอบรมการขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการ ปฐมนิเทศออนไลน์ ชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานประเมินคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ด้านที่ 2 Good Place Best Check In การปรับปรุงภูมิทัศน์ กศน.ตำบล เพื่อเป็นไปตามนโยบาย กศน.งามตาประชาชื่นใจ ในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน สถานศึกษา ให้มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย สร้างความสนใจให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ด้านที่ 3 Good Partnership การบริจาคโลหิต ณ วัดเสาธงกลาง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ด้านที่ 5 Good Innovation ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์